สวัสดีค่ะ พบกับรายการตีท้ายกลุ่มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พวกเราทีมงาน Blue Ribbon ก็มาอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาค่ะ เพื่อร่วมปล่อยเต่าทะเลทั้งหมด เก้า ตัวคืนสู่ธรรมชาติ ซึ่งเป็นกิจกรรมของทางศูนย์วิจัยที่จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาส แปดสิบ พรรษามหาราชินี และร่วมสนองพระราชดำริในการอนุรักษ์และฟื้นฟูเต่าทะเลให้ยั่งยืนค่ะ ส่วนบรรยากาศงานจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ่ะรอฟ้าผ่ารู้อายุเลยอ่ะ <laughs> รู้อายุเลยอ่ะ แรง
ยังไม่เคย ไม่เคย ก็เลยอยากลองนิดหนึ่งนิดหนึ่งอาจจะซึ้งมันตอนจบละคร หรือจะยังไง เธอหน้าเธอหน้าเธอต้องมีหวั่นไหวมันมือเริ่มพันมันไม่รู้จะกุมเป้าตัวเอง หรือจับกางเกงพอได้เจอระบบเริ่มรวนตับไตมันป่วนปั่นมากมายไม่รู้เรียกอะไรยังคงสงสัยที่มี